เก่งมากเลยทั้งสองคน โดยเฉพาะมิยุกิที่พัฒนาการโจมตีได้อย่างดีเยี่ยม
ครับ <laughs>
แต่ส่วนของฮารุกิยังคงเหมือนเดิมเลยนะ มัวแต่ป้องกันแบบนั้นมันจะแย่นะสิ
ครับ อาจารย์
แต่ไม่ต้องกลัวไป ภูเขาลูกนี้คือภารกิจต่อไปของพวกเจ้า มีดาบศักดิ์สิทธิ์ที่เพียงแค่จับมันก็ได้พลังอันยิ่งใหญ่มาครอบครอง แต่ระหว่างทางมีปีศาจรออยู่ด้วย พวกเจ้าก็ระวังตัวด้วยนะ
ว้าว มีปีศาจด้วยเหรอครับ
ถ้าเราได้ดาบนั้นมาแล้วก็ เราอาจจะเก่งเทียบเท่ากับมิซุกิได้ไหมนะ
เอาละจะชักช้าอยู่ไม่ได้แล้ว พลังอันยิ่งใหญ่รอเราอยู่ รีบไปกันเถอะ
เฮ้ย ขี้โกงนี่นา รอด้วยแซ่
ด้านหน้าเตรียมตัวไว้ด้วยล่ะ ฮารุกิ
หึ อะไรนะ นั่นมัน อ่า เฮ้ย วิ่งหนีเร็ว เออ แหละ
มันก็ไม่ค่อยยาก
อ่า
เฮ้ย
อะไรเนี่ย แค่ปีศาจอ่อนแอสองตัวนายก็ไม่ไหวแล้วเหรอ
ก็ฉันถนัดป้องกันมากกว่านี่นา
ก็อย่างที่อาจารย์บอก นายหมดแต่ป้องกันอย่างเดียวแล้วจะชนะใครได้ล่ะ
เฮ้อ ไม่ใช่นะ เทคนิคของฉันมันคือการป้องกันและสวนกลับต่างหาก
เฮ้ย ฉันขอไปเอาดาบต่อแล้วนะ
หน่อย
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อ นี่น่ะเหรอดาบที่อาจารย์พูดถึง ฉันว่ามันดูไม่ค่อยเหมือนดาบศักดิ์สิทธิ์สักเท่าไหร่เลยนะ ฮารุกิ นายละว่าไง ฮารุกิ ฮารุกิ นี่ นายเหม่อลอยอะไรอยู่น่ะ
ไม่ได้การ คือถ้าฉันยังอ่อนแอแบบนี้สู้ไม่ไหวแน่
เฮ้ย เดี๋ยวสิ
แกคือใครน่ะ
ขอบคุณพวกเจ้ามากที่หยิบดาบนั่นออกมา
ท่านอาจารย์
ท่านอาจารย์
เป็นอะไรไป
พวกเจ้าทำหน้าอย่างเจอปีศาจ
ฮารุกิ
อ่าอย่างนี้สิพลังของข้าค่อยๆกลับมาแล้ว
เออ อย่า มันหลบได้ไงกัน
ยังมีแรงคุยกันอีกเหรอ พี่น้องเนี่ยเข้าใจยากชะมัดเลย ลาก่อนเฮ้อ เหรอเป็นไปได้ยังไง ดาบผนึกมารนั่นยังมีพลังเหลืออยู่อีกเหรอเนี่ย พวกเจ้าตอนนี้น่ะแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าอยากแข็งแกร่งมากกว่านี้ มาเป็นปีศาจกับข้าสิ มาก้าวข้ามขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ รับรองได้เลยว่า
ไร้สาระ
เฮ้อ
พูดมากน่ารำคาญ พวกเราไม่จำเป็นต้องพึ่งของพรรค์นั้น
แค่เรารวมพลังกัน แกก็แพ้ไปตั้งนานแล้ว
<laughs> งั้นเหรอพลังพี่น้องอะไรนั่น โชว์ให้ข้าเห็นหน่อยสิฮะ
เรื่องการป้องกันฝากนายด้วยนะ
อืม ไว้ใจฉันได้เลย
<laughs> โจมตีสองคนพร้อมกันงั้นเหรอ ตายซะ เอ่อเอ่ออะไรกันเนี่ย ป้องกันได้งั้นเหรอ
จังหวะนี้แหละ
ลาก่อนครับ ท่านอาจารย์
นะนี่น่ะเหรอ คือพลังของพี่น้อง
แล้วนี่เราเอาไงต่ออะ
เราต้องไปเตือนผู้คนเรื่องปีศาจ พวกมันน่าจะมาแถวนี้อีกเยอะเลย พวกเราต้องรีบแล้ว